ชายความจำเสื่อมคนนี้ทำอาหารได้น่ารักที่สุดในโลก แถมยังมีทักษะในการใช้มีดระดับเทพ ทำเอาลูกค้าถึงกับกินไม่ลง อยากเก็บเอาไว้ดู เรื่องราวเริ่มต้นที่พระเอกแวะไปอาบน้ำ ที่นั่นเขาได้พบกับแจซอง ชายหนุ่มที่ก่อนหน้านี้คิดสั้นอยากฆ่าตัวตาย งานก็แย่แฟนก็ทิ้ง แถมยังโดนอีเจ๊ตามทวงค่าเช่าห้องอีก พอแจซองมองดูนาฬิกาก็บ่นว่าไอ้นี่มันรวยจังวะ แต่หน้าไม่ให้เลย ขณะที่พระเอกเดินเข้าไปอาบน้ำ แจซองก็ดันทำสบู่หลุดมือ ทำให้พระเอกลื่นล้มหัวฟาดพื้น กุญแจล็อกเกอร์ลอยมาที่เท้าของแจซอง ตอนแรกเขาก็ตั้งใจจะนำไปคืน แต่มาคิดดูอีกที ก่อนจะตายได้ใช้ชีวิตแบบคนรวยสักครั้งก็ไม่เลว แจซองเลยแอบสลับกุญแจตู้ล็อกเกอร์กับพระเอก แล้วเจ้าหน้าที่ก็เข้ามานำตัวคนเจ็บไปรักษา ส่วนแจซองก็นำเสื้อผ้าข้าวของพระเอกมาใส่ เดินมาหาอีป้าเจ้าของห้องพร้อมกับเงินเต็มกระเป๋า เอานี่กูจ่ายถึงสิ้นปีเลย มึงจะได้ไม่ต้องมาทวงอีก ก่อนจะพบกุญแจรถสปอร์ตสุดหรูในกระเป๋าเสื้อ แต่อีห่าสตาร์ทไม่เป็น พอติดเครื่องได้เขาก็รีบตรงไปหาแฟนเก่า หวังจะอวดรวยให้เธอเสียดายเล่น แต่เธอบอกว่าเดือนหน้าฉันจะแต่งงานแล้วนะ แจซองเลยเหวอแดกมานั่งสำนึกผิดในรถ นี่กูทำอะไรลงไปวะเนี่ย ก่อนจะตรงไปที่โรงพยาบาลตั้งใจจะเอาข้าวของไปคืนทว่าพระเอกก็ตื่นขึ้นมาถามว่าเรารู้จักกันหรือเปล่า ผมจำอะไรไม่ได้เลยครับ แจซองเลยตีเนียนขอตัวกลับไม่พูดอะไร เขาใช้ จี พี เอส นำทางกลับมาที่บ้าน ก็ได้พบกับคอนโดสุดหรู ห้องใหญ่โต เต็มไปด้วยเสื้อผ้าข้าวของแบรนด์เนม ทำให้เขารู้สึกสงสัยว่าพระเอกแม่งทำงานอะไรวะเนี่ย พอเปิดทีวีดูก็นึกว่าเป็นหนังผู้ใหญ่ เพราะมีแต่ภาพสาวสวยอึนจู แต่ถ้าออกเสียงผิดนี่ความหมายเปลี่ยนเลยนะมึง ทั้งหมดเป็นภาพจากกล้องแอบถ่ายที่ถูกติดไว้ในห้อง เมื่อพระเอกอาการดีขึ้นเตรียมจะกลับบ้านก็พบว่าบ่อจีไม่มีเงินจ่ายค่ารักษา ตอนนั้นเองลีนะก็เข้ามาทักถามว่าคุณเป็นยังไงบ้าง มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ เขาก็เลยขอยืมเงินเธอก่อน บอกเดี๋ยวจะกลับไปเอาเงินที่บ้านมาคืน รู้แบบนี้กูไม่น่าทักแม่งเลย แถมยังต้องขับรถมาส่งด้วย เมื่อพระเอกดูเอกสารในกระเป๋า พบว่าตนอายุ สามสิบสอง ก็ตกใจ ทำไมนะกูแก่จังวะ พอลีนะรู้ก็ถึงกับหา เอามือทาบอก ซึ่งเธอก็ปลอบใจเขาบอกมองในแง่ดี ตอนคุณแก่น่าจะได้ไม่แก่ไง นี่กูควรดีใจใช่ไหมเนี่ย เมื่อพระเอกกลับมาถึงห้องเช่าของแจซองก็ถึงกับช็อก ห้องเหม็นเน่ารกชิบหาย นี่กูซกมกขนาดนี้เลยเหรอวะ แต่ลีนะเครียดกว่า งานนี้สงสัยไม่ได้เงินคืน แน่นอน ตอนนั้นเองเธอก็ถูกศูนย์ตามตัวด่วน งั้นเรื่องเงินเดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะ หลังจากเก็บห้องจนสะอาดสะอ้าน เขาก็เริ่มเขียนบันทึกเพื่อรื้อฟื้นความทรงจำ พบว่าตนเองชอบทำความสะอาด และมีความสามารถในการใช้มีด ลีนะจึงพาเขามาช่วยแม่ที่ร้านอาหารเพื่อเป็นการใช้หนี้ ซึ่งคุณย่าก็ชมว่าคุณนี่หน้าตาดีจัง ของมันแน่อยู่แล้วครับ ใครๆก็บอกแบบนั้น ใช่แล้ววะ ซึ่งพระเอกก็โชว์ skill การใช้มีดระดับเทพทำอาหารออกมาได้แบบน่ารักอะทำเอาลูกค้าถึงกับไม่อยากแดกอยากจะเก็บเอาไว้ดูนั่นทำให้ร้านได้รับความสนใจจากลูกค้าแม่งใช้มีดทำน้ำแข็งใสก็ยังได้งานนี้ After You ยังต้องเรียกพี่คืนนั้นพระเอกเห็นในปฏิทินเขียนว่าเขามีนัดหมายสำคัญพอมาถึงตามนัดก็พบรถตู้จอดรอพาเขามาอย่างกองถ่ายละครพระเอกเลยเข้าใจว่าอ๋อกูเป็นนักแสดงแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เรื่องไม่ว่าจะรับบทไหนก็ถูกผู้กำกับด่าทุกฉากหลังจากเสร็จงานรับค่าตัวเขาก็ขอดูข้อมูลของตนเองพระเอกเดินทางมาตามที่อยู่จนได้พบกับร้านตัดผมเขาเข้าใจว่าเจ้าของร้านคือพ่อตอนนั้นเองชายแก่ก็บ่นกับลูกค้าว่าไอ้ลูกเวรอยากเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงมันบอกว่าถ้าไม่ดังจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีกพระเอกก็เข้าใจว่าถูกพ่อด่าเลยเดินกลับออกมาจากร้านตั้งใจว่าถ้ากูไม่ดังเท่าณเดชน์ไม่หล่อเท่ามาริโอคงสู้หน้าพ่อไม่ไหวพระเอกกลับมาที่ร้านอาหารบอกกับทุกคนว่าเขารู้แล้วก่อนหน้านี้ผมเป็นนักแสดงพอสาวๆรู้ก็ตกใจหน้าอย่างเฮียเนี่ยนะทางด้านของแจซองขณะกำลังหาของกินเขาก็พบกับเงินจำนวนมากแถมยังเจอห้องลับที่เต็มไปด้วยอาวุธและข้อมูลภารกิจที่ระบุว่าอึนจูมีหลักฐานสำคัญในการเอาผิดองค์กรธุรกิจสีเทาแจซองเลยเข้าใจว่าพระเอกเป็นตำรวจมีหน้าที่คอยดูแลปกป้องเธอแต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมเธอถึงต้องซ้อมฆ่าตัวตายแจซองตามสืบจนรู้ว่าเธออยู่ที่ห้องด้านบนเขาจึงขึ้นไปหาเธอเพื่อทำความรู้จักแต่ดูเหมือนเธอจะไม่อยากคุยด้วยแม่งโรคจิตหรือเปล่าวะแต่เขายังคงแอบเฝ้ามองเธอตลอดและพบว่าในทุกคืนวันพฤหัสเธอจะลากกระเป๋าเดินทางมารอใครคนหนึ่งทว่าเขาคนนั้นก็ไม่เคยมาซึ่งแจซองก็พยายามตีสนิทอึนจูทุกวิถีทางเป็นพ่อหนุ่มสายเปย์ขยันซื้อข้าวของให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดกระทั่งวันหนึ่งแจซองได้รับสายโทรศัพท์จากกลุ่มนักธุรกิจสีเทาพวกมันต้องการตามความคืบหน้าเรื่องที่ให้ไปฆ่าอึนจูแจซองจึงรู้ว่าแท้จริงพระเอกเป็นนักฆ่าเนื่องจากพวกมันไม่เคยเห็นหน้าค่าตาของพระเอกมาก่อนแจซองเลยสวมบทบาทเป็นนักฆ่าไปพบกับพวกมันที่เสนอเงินเพิ่มให้อีกโดยขอให้รีบจัดการอึนจูทางด้านของพระเอกก็ทุ่มเทฝึกซ้อมเพื่อจะเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงในวันหนึ่งเขาได้รับบทเป็นบอดี้การ์ดของเจ้าพ่อด้วยทักษะการต่อสู้ติดตัวจึงเตะตาผู้กำกับเขาเลยได้บทเด่นขึ้นมากลายเป็นลูกน้องมือขวาของเจ้าพ่อยิ่งแสดงคนดูก็ยิ่งชอบทำให้เจ้าของบทพระเอกไม่พอใจ บังคับให้ผู้กำกับเขียนบทให้เขาต้องถูกฆ่า ซึ่งดูเหมือนว่าเขากับลีนะจะเริ่มปิ๊งปังกันแล้ว ด้วยความที่คนดูชอบเขา ผู้กำกับจึงให้พระเอกฟื้นคืนชีพมารับบทเด่น แม้เรื่องบูเฮียแกจะพลิ้วไหวแบบดิจิตอลแต่บทเลิฟซีนนี่ไม่ไหวแข็งทื่อ ไร้ซึ่งอารมณ์ร่วม เขากลับมาเล่าให้ลีนะฟังว่าผมจูบผู้หญิงไม่เป็นครับ ถ้าไม่รังเกียจคุณช่วย เปิดประสบการณ์เสียว เฮ้ย ประสบการณ์จูบให้ผมที ด้วยความที่เธอก็ชอบเขาแล้ว ก็เลยจัดให้ ถ้าจะขนาดนี้ปล้ำผมเลยก็ได้นะ นั่นทำให้เขาผ่านฉากเลิฟซีนได้อย่างชิล ในคืนนั้นแจซองได้มาดักรออึนจู บอกว่าเขารู้เรื่องทั้งหมดแล้วว่า เธอกำลังถูกตามล่า ความจริงเขาเป็นตำรวจ แต่เขาไม่อยากปิดบังความรู้สึกตนเองอีกแล้ว ทางด้านบอสใหญ่เจ้าของธุรกิจสีเทาก็รอไม่ไหว สั่งลูกน้องให้จ้างนักฆ่ามาเก็บทั้งอึนจูและแจซอง เบื่อไหมครับ เวลานั่งดู YouTube แบบชิลๆ ก็ดันมีโฆษณามาคั่นให้เสียอารมณ์ ผมแนะนำนี่เลยครับ Youtube Premium เพียง หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ ปิดจออยู่ก็ยังเล่นได้ โดยสามารถใช้อีเมลส่วนตัว และต่ออายุเมลเดิมได้ตลอด มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท พิเศษเพียงบอกว่ามาจากช่องชีวิตติดหนัง ลุ้นรับ ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือน เพียงสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ส่วนพระเอกก็มาเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวของลีนะ เป็นช่วงเวลาที่เขามีความสุขเหลือเกิน เขาว่าระหว่างทางกลับบ้าน ขณะที่ฝนตกเขาก็เกิดจำได้ว่า ความจริงกูเป็นนักฆ่า พระเอกกลับมาที่คอนโดก็เห็นสภาพที่เน่าเสียเหลือเกิน พอตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็ได้รู้ว่า แจซองกับอึนจูอยู่ด้วยกัน เขาจึงตรงมาหาทั้งคู่ แจซองจึงรีบเข้ามาขวาง เพราะกลัวว่าเธอจะถูกฆ่า พระเอกก็ยอมรับว่าเขาเป็นมือสังหาร แต่ที่ผ่านมาเขาไม่เคยฆ่าใคร หลังจากรับงานเขาก็เตรียมกับเหยื่อ จัดฉากให้ดูเหมือนว่าทุกคนถูกฆ่าตายและช่วยพาหลบหนีไปสร้างตัวตนใหม่ พร้อมกับบอกว่าตอนนี้ทั้งคู่กำลังตกอยู่ในอันตราย ซึ่งเขาก็คิดจะช่วยเพียงแค่อึนจู แจซองก็บอกให้เธอไปเหอะ ยังไงชีวิตผมมันก็ไร้ค่าอยู่แล้ว พระเอกเลยบอกว่าก่อนหน้านี้เขาไปใช้ชีวิตเป็นแจซองมา และพ่อนายรักนายมากนะ นายต้องตั้งใจทำตามความฝันให้สำเร็จสิ พร้อมกับเปลี่ยนใจจะช่วยเหลือทั้งคู่ โดยวางแผนจัดฉากตบตาผู้ว่าจ้าง ด้วยความที่ไม่มีใครรู้ หน้าตาที่แท้จริงของพระเอก เขาจึงปลอมตัวเป็นนักฆ่าคนอื่น ตกลงรับงานนี้ สองศพสามล้าน หลังจากที่เตรียมการทุกอย่างเรียบร้อย พระเอกก็กลับมาที่บ้าน เขาได้พบลีนะ เธอถามว่าหายไปไหนมาไม่เห็นไปกองถ่าย เขาก็บอกจะเลิกเป็นนักแสดง เพราะจำทุกอย่างได้หมดแล้ว ผมไม่ใช่คนดีอย่างที่คุณคิด ไม่ควรอยู่ในชีวิตของคุณ หวังว่าคุณจะเข้าใจ เข้าใจก็เชี่ยแล้ว นั่นทำให้ลีนะเสียใจมาก หลบไปนั่งร้องไห้ตามลำพัง ตอนนั้นเองเธอก็เห็นพระเอกขับรถออกไป ลีนะจึงแอบขับรถตามเขา พระเอกมาอย่างโกดังร้าง เพราะเขานัดกับพวกนักธุรกิจสีเทา ทุกอย่างเป็นไปตามแผน แจซองแสดงบทเป็นนักฆ่าโรคจิตได้อย่างแนบเนียน หลังจากลงมือฆ่าอึนจู และมอบแฟลชไดรฟ์หลักฐานการกระทำความผิดของพวกมัน พระเอกก็เข้ามารับบทเป็นนักฆ่าคนที่สองที่ตามมาเก็บกวาด ขณะที่ทุกอย่างกำลังไปได้สวย จู่ๆลีนะก็โผล่มาถามว่านี่มันอะไรกันคะ พระเอกเลยรีบแก้สถานการณ์ บอกอีบ้าที่ไหนโผล่มาเนี่ย ลีนะก็ขึ้นสิครับ อีห่าด่ากูทำไมวะ อธิบายยังไงก็ไม่ฟัง จนพระเอกต้องส่งซิกบอกให้แจซองรีบลงมือ วิ่งเอามีดเข้ามาเสียบ ส่วนอึนจูก็ปล่อยตู้คอนเทนเนอร์ลงมาทับ พอพวกมันเข้ามาตรวจดู แจซองก็ปล่อยเลือดออกมาจากตู้ ทำให้เชื่อว่าทุกคนตายกันหมด พวกมันจึงรีบจากไป แจซองและอึนจูต่างขอบคุณพระเอก แล้วทั้งคู่ก็ได้จูบกัน จากนั้นพระเอกก็ตามมาปลอบใจลีนะ เพราะกำลังตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น พร้อมกับบอกว่าความจริงเขาอายุ สี่สิบห้า แล้ว อันนี้ตกใจกว่าถึงกับติดสตัน อายุเกือบเท่าแม่ฉันเลย สรุปกูได้ผัวแก่ใช่ไหมเนี่ย แล้วทั้งคู่ก็รีบมาที่กองเพื่อถ่ายฉากจบ แต่พระเอกก็เล่นนอกบทถือโอกาสสารภาพความในใจที่เขามีต่อลีนะ ซึ่งผู้กำกับก็ถูกใจซะอย่างนั้น สุดท้ายเขาก็เลิกเป็นนักฆ่า หันมาเอาดีด้านการแสดง กลายเป็นดารารูปหล่อชื่อดัง และได้ประกบคู่กับตัวประกอบหน้าตาขี้เหร่อย่างแจซอง พูดผิดหรือเปล่าวะ โดยส่วนตัวเมื่อดูจบ อาจจะมีบางท่านที่ติเรื่องหน้าตาของพระเอก แต่ผมไม่ได้สนใจเรื่องนั้น เพราะให้ความสัมพันธ์กับนักแสดงผู้หญิงมากกว่า มึงเกือบจะจบได้ดีแล้วนะเนี่ย ถือเป็นหนังตลกที่แอบให้แง่คิดสอนใจว่า ถ้าเราเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ไม่มีสิ่งใดที่ทำไม่ได้ เหมือนที่พระเอกไม่มีความสามารถในการแสดง แต่เขาก็มุมานะจนทำออกมาได้ดี โดยบอกแจซองว่านายต้องตั้งใจกว่านี้ เพราะฉะนั้นหากคุณกำลังท้อก็สู้ๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปศึกษาหาประสบการณ์เรื่อง สวัสดีครับ